สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลและชาวลัคนาตุลทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn สำหรับคลิปนี้จัดทำขึ้นเป็นพิเศษในหัวข้อการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 11 วันนี้ จัดทำขึ้นสำหรับชาวราศีตุลทุกท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีตุลก็สามารถรับฟังได้นะ เปิดมาฟังได้ตลอดเลย ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงจะเป็นดวงของคนใดคนหนึ่ง ขอให้รับฟังอย่างมีสติสิ่งไหนดีก็รับไว้เพื่อเป็นพลังบวกในการดำเนินชีวิต สิ่งไหนไม่ดีก็ฟังเป็นแนวทางเพื่อระมัดระวังตัวป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นนะ ดวงดีไม่ดีไม่ใช่อยู่ที่โชคชะตาหรือฟ้าลิขิต แต่อยู่ที่การกระทำของเราเองนะ ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ใบแรกนะคะ 1 ถ้วย 3 ไม้เท้า Queen of Swords 4 เหรียญ Hierophant อัศวินถือเหรียญ High Priestess Page of Wands นะคะ 1 ดาบ และใบสุดท้าย 8 ถ้วย เป็นช่วงที่คุณจะมีจิตใจที่สดชื่นแจ่มใสมากขึ้นนะคะ มีความสบายอกสบายใจ อาจจะเป็นเพราะว่าปัญหาต่างๆที่กำลังเผชิญอยู่ มันจะคลี่คลายนะ มันกำลังจะคลี่คลายนะคะ เรื่องร้ายๆจะกลับกลายเป็นเรื่องดี มีคนเข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือมาชี้ทางสว่าง ช่วยให้คุณหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายนะ ช่วยชี้แนะแนวทางให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างง่ายดาย เกิดความสำเร็จในสิ่งที่ทำนะคะ คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะ ได้ทำในสิ่งที่รักที่ชอบ ได้เจอสิ่งที่แสวงหามาทั้งชีวิต พบหนทางที่จะนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง และความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ จะเกิดความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น ใครที่มีเป้าหมายในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่นะ มีโอกาสที่คุณจะทำสำเร็จนะคะ สิ่งดีๆมากมายกำลังจะเข้ามาแล้วนะ ก็ถือว่าดวงเปิดฟ้าเปิดทางให้กับคุณแล้ว อยากทำอะไรให้รีบทำเลยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงขาขึ้นนะ ขาขึ้นของคุณจริงๆเลย สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ไพ่สื่อมาให้เห็นก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกป้องคุ้มครองคุณดีมากๆโดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือจะประทานพรความสำเร็จมอบความโชคดีให้กับคุณก็ขอให้หมั่นกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออยู่เป็นประจำนะคะและก็หมั่นกระทำความดีไว้ด้วยนะคิดดีทำดีไว้เถอะนะคะนะบุญกุศลจะช่วยให้คุณนะประสบความ สำเร็จในชีวิตนะคะแล้วก็มีสติในการดำเนินชีวิตอีกด้วยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยช่วยเกื้อหนุนให้ชีวิตของคุณดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะถ้าคุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือหรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณมีโอกาสได้ไปกราบไหว้บูชาในที่ต่างๆนะคำขอพรของคุณจะสำเร็จผลแล้วก็จะเป็นจริงอย่างที่ใจปรารถนานะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณก็ต้องประพฤติตนเป็นคนดีด้วยหมั่นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระอยู่เป็นประจำสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเล็งเห็นความดีที่คุณกระทำนะคะแล้วก็มอบสิ่งดีๆให้กับคุณอยู่เสมอนะใน 11 วันนี้จะมีสิ่งดีๆมากมายเข้ามานะคะรวมถึงได้รับข่าวดีที่จะทำให้คุณอิ่มเอมใจด้วยนะได้เจอคนที่อยากเจอได้ของรักกลับคืนนะคะอะไรที่เป็นของเราเราก็จะได้มันมาคุณจะได้ค้นพบความสามารถใหม่ๆจากการขวนขวายแสวงหาหรือจากการฝึกฝนด้วยตัวของคุณเองนะคะมีความสามารถพิเศษที่โดดเด่นมีเซนส์ที่ดีในการมองคนออกอีกด้วยนะใครดีไม่ดีนะคะนะคุณสามารถที่จะดูออกมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำสามารถคาดการณ์เหตุการณ์ต่างๆได้อย่างดีนะคิดอะไรไว้ก็จะเป็นไปตามที่คิดนะคะนะช่วงนี้ก็ฝันแม่นด้วยนะความฝันอาจจะให้โชคให้ลาภคุณก็ได้นะคะนะก็ขอให้หมั่นทำบุญทำทานบ่อยๆเพื่อบุญกุศลจะหนุนนำให้เรามีเซนส์ที่ดีในการดำเนินชีวิตนะรู้ว่าจะต้องทำยังไงทำอะไรถึงจะได้ดีนะคะนะก็ทำอยู่เสมอก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับตัวคุณนะทำให้มีอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างดลจิตดลใจให้คุณ ค้นพบสิ่งดีๆค้นพบทางสว่างให้กับชีวิตก็ได้หมดเลยนะคะค้นพบนะความสุขในชีวิตของคุณอีกด้วยนะคะนะมีดวงเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่จะได้รับการยอมรับนะคะมีชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำอยู่มีอำนาจบารมีมีสติปัญญาที่ดีนะมีความคิดสร้างสรรค์ช่วงนี้นี่นะสมองโลดแล่นนะคะทำอะไรคิดอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จมีคนคอยอุปถัมภ์มีคน support ดีมากๆก็เหมาะสำหรับการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ รวมถึงจะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณอยู่เสมอนะคะนะตัวคุณก็มีวาทศิลป์ที่ดีด้วยนะคำพูดคำเจรจาช่วงนี้โดดเด่นเป็นพิเศษเลยพูดแล้วเป็นเงินเป็นทองนะคะปากจะพารวยนะพูดแล้วมีแต่คนสนใจมีคนเชื่อถือให้การยอมรับนะคะนะมีโชคลาภเงินทองจากการใช้คำพูดจากการใช้ความรู้ความสามารถของคุณเองจะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆหรือการลงทุนเก็งกำไรอะไรก็ตามแต่นะรวมถึงการซื้อมาขายไปจะได้ผลตอบแทนที่ดีมากๆนะคะนะได้เงินเข้ามานี่เป็นกอบเป็นกำนับกันไม่หวัดไม่ไหวเลยทีเดียวถ้าคุณบริหารเรื่องการเงินให้มันเป็นระบบระเบียบมากขึ้นคุณจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงได้นะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ในช่วงเวลานี้นะคะนะจะมีทรัพย์สินของมีค่ามีกิจการมีธุรกิจของตัวเองโดดเด่นในเรื่องของทรัพย์สินชิ้นใหญ่ด้วยนะบางคนอาจจะกำลังยื่นกู้นะซื้อบ้านนะคะซื้อรถนะคะก็จะได้รับการอนุมัติได้เป็นเจ้าของสมใจนึกกันเลยนะและช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์มากๆนะคะนะมีคนให้ความสนใจคุณเยอะอยากเข้ามาทำความรู้จักคุณจะเป็นที่นิยมชมชอบมันเหมือนมีพลังงานดีๆที่จะดึงดูดคนดีให้เข้ามาในชีวิตของคุณอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันไม่ใช่มันก็มีเหตุให้ออกไปจากชีวิตของเราและคงเหลือไว้แต่สิ่งดีๆดังนั้นเราก็ต้องใช้เสน่ห์ของเราในทางที่ถูกที่ควรด้วยนะอย่านำเสน่ห์ของเราไปใช้ในทางที่มันผิดศีลธรรมเพราะมันจะทำให้คุณเดือดร้อนภายหลังได้นะคะ รวมถึงช่วงนี้นะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางไปร่วมงานสังสรรค์ ร่วมงานเฉลิมฉลองความสำเร็จงานมงคลต่างๆหรือมีการรวมกลุ่มนะคะเพื่อทำกิจกรรมเพื่อสร้างความสุขความบันเทิงหรือเป็นการฉลองความสำเร็จของตัวคุณเองก็ได้นะทำงานเสร็จปิดจ็อบปิดโปรเจกต์ได้ยอดขายตามเป้านะก็ต้องฉลองกันหน่อยนะคะเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแต่ก็ต้องอยู่ในความพอดีอย่าฉลองหนักเกินไปนะถ้าใครต้องขับรถกลับบ้านเองนะก็หลีกเลี่ยงพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะและที่สำคัญเมาไม่ขับด้วยนะคะส่วนเรื่องของความรักนะสำหรับชาวราศีตุลนะคะนะความรักของคนมีคู่ช่วงนี้ก็รักกันเหนียวแน่นดีคบหาอยู่กับใครก็จะมีความชัดเจนขึ้นเรื่อยๆได้เปิดเผยความรู้สึกที่ดีต่อกันอาจจะพากันไปเปิดตัวกับเพื่อนกับคนในครอบครัวนะคะนะความสัมพันธ์ก็ถือว่าพัฒนาไปดีมากๆมีโอกาสได้สร้างอนาคตที่ดีอยู่ร่วมกันด้วยหรือใครที่ยังไม่ได้แต่งงานนะก็จะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะได้ลั่นประตูวิวาห์ได้สร้างครอบครัวที่มีความสุขนะคุณสองคนก็ตกลงปรงใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกันส่วนคู่รักที่แต่งงานกันแล้วนะก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงอาจจะมีแบบ ผิดใจกันบ้างในเรื่องเล็กๆน้อยๆถ้าไม่ใส่ใจมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะก็พยายามอย่าไป คิดนะในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น อย่าคิดไปเองมันเครียดเปล่าๆนะคะ ดีๆกันไว้นะรักกันไว้อย่างนี้ดีแล้วนะคะนะรักษาความรักที่ดีของคุณสองคนต่อไป ส่วนคนโสดนะคะนะชาวราศีตุลมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจ ได้เจอคนที่เหมาะสมกับคุณ ถ้าคุณเปิดใจรับรองเลยว่าคุณจะหายโสดอย่างแน่นอน ได้เจอคู่แท้นะเจอคนรักจริงหวังแต่ง เป็นคนที่มีศีลเสมอกันกับคุณ เป็นคนที่ สามารถคุยและเข้าใจเราได้ทุกเรื่องนะคะ แม้บางทีอาจจะเพิ่งคบกันคุยกันได้ไม่นาน แต่มันก็มีความรู้สึกเหมือนรู้จักกันมานาน คุยกันถูกคอ ความรักบางทีมันก็มาปุบปับฉับพลัน มาแบบไม่ทันตั้งตัว อยู่ดีๆก็มีคนมามอบความรู้สึกดีๆให้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่า เป็นคนที่อยู่ไกล มีหน้าที่การงานที่ดี เป็นคนที่จะทำให้หัวใจของคุณกระชุ่มกระชวยใจได้นะในช่วงนี้นะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะของชาวราศีตุลช่วงนี้นะต้องระวังเรื่องอาหารการกินเลยนะจะกินอะไรก็ระมัดระวังด้วย เพราะมีโอกาสที่จะท้องเสียปวดท้องโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ แล้วก็ระวังพวกโรคกระเพาะนะกรดไหลย้อน ควรทานอาหารให้เป็นเวลามากขึ้นนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงพวกอาหารเผ็ด อาหารรสจัดนะ เราไม่สามารถจะกินได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ รวมถึงอย่าทำงานมากนะคะ อย่าทำงานหนักจนเกินไป เพราะอาจจะเสี่ยงเป็นโรคที่มาจากการทำงานได้นะ พวกออฟฟิศซินโดรม มีอาการปวดหลังปวดเอวนะทำงานไม่ไหวก็อย่าฝืนนะคะ หาเวลาพักผ่อนบ้าง เพราะเรายังคงต้องใช้ร่างกายในการทำมาหาเงินกันต่อไปนะ สุดท้ายก็อยากจะฝากบอกชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ ไม่ว่าคุณกำลังเผชิญปัญหาอะไรอยู่ก็ตาม ขอให้มีสติให้มากๆ ทุกปัญหาไม่ได้มีไว้ให้เรากลัว แต่ทุกปัญหามีให้เรากล้าที่จะเผชิญหน้า และค่อยๆแก้ไขกันไปนะ บางปัญหาอาจจะง่ายบ้าง ยากบ้าง แต่สุดท้ายแล้วเมื่อปัญหาคลี่คลายไป เราจะได้ประสบการณ์ที่ดีนะ ได้บทเรียนอันล้ำค่าที่ไม่มีที่ไหนขายเลย เราต้องเรียนรู้ด้วยตัวของเราเอง ยิ้มรับกับทุกปัญหาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และนี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 11 วันนี้ จงรับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ดวงดีไม่ดีอยู่ที่ตัวเรานะ ใช้ชีวิตไม่ประมาทเป็นดีที่สุดนะคะ และอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยการลงมือทำขออวยพรนะให้ทุกท่านโชคดี ได้เจอสิ่งดีๆตามพลังงานไพ่อะไรที่อาจารย์เตือนก็ระมัดระวังตัวด้วยก็แล้วกันนะคะนะอาจารย์ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ